คลิปนี้ควีนโอ๋จะพาทุกคนมารีวิวหนามดำค่ะ มีแฟนคลับนะคะที่อยู่ที่ชุมพรนะคะอำเภอสวีที่บ้านเขาปลูกทุเรียนหนามดำหรือโอฉีเนี่ยค่ะเขาก็เลยตัดมาให้ควีนโอ๋นะคะ แต่ทีเนี้ยก่อนที่เราจะมารีวิวอะค่ะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าหนามดำเนี่ยของเขาหน้าตาเป็นยังไง คือลักษณะของเขาจะค่อนข้างจะกลมๆคล้ายๆกับกระดุมแหละ แต่ว่าหนามของเขาจะสั้นๆ ถี่ๆกว่ากระดุมหน่อยนึงอะค่ะ แต่ที่สำคัญคือก้นของเขาเนี่ยค่ะบุ๋มๆลงไปนิดเดียวมันจะไม่ได้บุ๋มลงไปเยอะเหมือนกระดุมอะค่ะ แฉกตรงนี้ค่ะ มันก็จะเห็นชัดเจนเลยอะค่ะ คล้ายๆของมูซังคิงนะคะ ก็คือจะเป็นดาวห้าแฉก แต่ว่ามูซังคิงลูกเขาจะยาวๆรีกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะกลมๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาผ่ากันนะคะว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่า มาค่ะ เวลาที่เราผ่าหนามดำเนี่ยค่ะ ปกติแล้วอ่ะเขาจะรอให้มันสุกจัดแล้วมันหล่นนะคะ เหมือนกับคล้ายๆของมาเลอะไรเงี้ย แต่คนไทยจะไม่นิยมกินแบบนั้น ส่วนใหญ่เวลาเขาผ่าเขาก็จะผ่าตามร่องแบบนี้เลยเป็นดาวห้าแฉกผ่าไปเลย เราไม่ได้มีดสั้นนะคะ ผ่าค่อนข้างยาก เดี๋ยวเราก็จะปอกเป็นแบบหมอนทอง ผ่าแบบนี้ค่ะ พูอ่ะมันจะค่อนข้างยากเนื่องจากว่าทุเรียนเนี่ยมันจะเปลือกหนาเขาจะไส้หนาด้วยอะค่ะ มันก็เลยทำให้ต้องใช้แรงเป็นอย่างมากเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าเนื้อของเขาจะเป็นยังไง จะสวยแล้วก็อร่อยไหม นี่ค่ะทุกคนควีนโอ๋ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวจะชิมแต่ว่าก่อนอื่นทาดา เต็มจานเลยนี่ที่ควีนโอ๋บอกไปแต่เมื่อกี้แล้วอะค่ะว่าเปลือกเขาจะค่อนข้างหนาถ้าดูจริงนะเปลือกหนาเลยนะคะ แล้วก็ไส้ของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างหนาเป็นอย่างนี้เลย ถามว่าทำไมราคาแพงเราต้องชิมค่ะ นี่ค่ะ เม็ดเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะเขาไม่ได้เม็ดลีบ ฉีกแล้วก็
Wow.
คือหนามดำนะคะเขาจะมีความคล้ายชะนีในแง่ที่เหนียวเมื่อกี้คุณโอ๋กลืนแล้วมันจะแบบกลืนไม่ค่อยลงเลยมันฝืดมันติดคอมากเลย แต่ว่าเนื้อเขาจะแห้งอย่างชะนีอ่ะเวลามันเหนียวมันก็จะเหนียวเป็นแบบลื่นๆอ่ะแต่นี่เหนียวเป็นแบบฝืดๆด้วยอะค่ะ แล้วก็หวานน้อยไม่ได้หวานมากอะค่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นแบบสุกนิ่ม ไม่ได้เละเป็นปลาร้าเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวานของเขายังไม่ได้เยอะมาก ที่สำคัญนะคะ กลิ่นเขาไม่แรงเลยค่ะ กลิ่นเบาๆกลิ่นหอมแบบ อ่อนๆอ่ะเหมือนดอกไม้แต่ไม่รู้ดอกอะไรบอกไม่ค่อยถูก กินเข้าไปแล้วก็เคี้ยวเต็มปากเต็มคำดีนะคะ
Wow.
ผิวเขายังกรอบๆอยู่นะคะกรอบๆนิดนึงมันจะไม่เป็นเส้นใยค่ะ มันจะเป็นครีมๆอ่ะถ่ายเห็นไหมคะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยบีบออกมามันก็จะเป็นครีมๆเลยอ่ะอาจจะดูไม่น่ากินนิดนึงนะเส้นใยน้อยมากค่ะทุกคนถ้าควีนโอ๋ผ่าพรุ่งนี้มันจะพอดีกว่านี้มากเลยเพราะว่าวันนี้มันยังหวานน้อยนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบกินทุเรียนนะด้วยความที่กลิ่นมันแรงเอยกินแล้วเป็นเส้นใยเอยแล้วมันหวานจัดมากเกินไปอ่ะควีนโอ๋แนะนำเจ้าหนามดำนี้เลยค่ะ เพราะว่า กลิ่นไม่แรงเวลาที่มาไปรษณีย์นะคะ ไม่มีกลิ่นออกมานอกกล่องเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่อยู่จังหวัดชุมพรนะคะเขาส่งมาให้ควีนโอ๋ได้รีวิวดูนะคะ เดี๋ยวยังไงควีนโอ๋จะไปลองอีกสักพูสองพูแล้วกันค่ะ เพราะว่าถ้าฟาดหมดเนี่ยสงสัยคืนนี้จะนอนไม่หลับแน่ๆเลยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้ <laughs> ฮ่าๆเหมือนเดิม บ๊ายบาย ลากันไปแล้วเนี่ย